สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่29 มิถุนายน 2564 ครับ ด่านสภ.เมืองสารคามครับเวลา 12:40 น.ยังบ่ทันเลิกด่านครับ การตั้งด่าน ยังวะนะ
เฮ้ย เข้า
ฮะ
ผมยังอยากเข้ากล้องเลยนะ
โอ้ยอยากเข้ากล้อง เขาบอกหลายเก็บข้อครับให้ภาพบรรยายเอาครับบอกหลายเดี๋ยวเพิ่นสิฟ้อง บอกว่าได้ครับ ภาพบรรยาย ด้านของสภ.สารคามครับสภ.เมืองสารคาม ภาพบรรยายเอาครับ เอาหลายบ่ได้ผิดหลวง อยู่ พิกัดอยู่หน้าทางหลวงนี่ครับ แขวงทางหลวงมหาสารคาม การเปรียบเทียบปรับทางถนนนี่ก็ครับ สวัสดีทุกๆท่านครับผม วันอังคารที่ 29 มิถุนายน 2564 ครับ เวลา 12:40 น.เป็นด่านสภ.เมืองสารคามครับ จับปรับ ข้างถนน เขียนใบสั่งครับ เรื่อง การทำงานของเจ้าหน้าที่ครับ ควบคุมด่านเบิ่งดู ถูกต้องไหมครับดูเอาครับให้ภาพบรรยายเอาครับผม ว่าถูกว่าถูก ผิดก็ว่าไปตามผิดครับแต่ว่าถืออย่าว่าผิด นั่นครับรถติดครับติดยาวเหยียดเลย จากถนนสองเลนหลีกเรือเลนเดียวครับ รถโค้งมากกับแมนด้านครับโค้ง โควิดบ่ย่านครับโควิด ย่านน้ำบริเขียนใบสั่ง บอกว่าเก้าตักเตือนเราเฝ้าไปเนาะครับป้องกันโควิด อันนี้มายืนแอร์กันถ่า จ่ายบะจ่ายอัน ค่าปรับอยู่นี่ หน้าบ้านทางหลวงครับ
ใช่นะครับ
อ๋อสวัสดีทุกๆคนอีกเช่นหนึ่งครับผม กันนอกไม่ใส่ปรับไปครับปรับไป
ว่าแดดครับ
หืม
ว่าแดด
บอกกับในห้องอยู่ครับผม
ว่าไปเฮ็ดงานปั๊มน้ำมันเขาว่าเพิ่นไล่ออก
แม่นครับเพิ่นไล่ผมออกแล้วเพิ่นไล่ออกแล้ว
โอ้ยสั่นล่ะเราบ่ไปเฮ็ดงานดีกว่า
เพิ่นไล่ออกแล้ว
ไปเฮ็ดงานเลยนะ
ฮะ อันนี้แหละครับเฮ็ดงานอยู่
เอ้ารถอีซูซุเลยทุกวันนี้มาส้นมันส้น
<laughs> เก็บด่านแล้วครับเก็บด่านแล้ว เก็บด่านแล้วครับ
2 กข อุดร 5239
เก็บด้านแล้วครับเก็บด้านแล้ว นี่ด้านมันก็โล่งดีนะครับถนนนะครับพวกนี้ หันน่ะติดยาวเหยียดเลยตอนนี้โล่งเห็นบ่ บ่ได้ว่าบ่ได้สนับสนุนตั้งด่านนี่ครับตั้งได้อยู่แต่ว่าให้เฮ็ดถูกต้อง มีว่ากล่าวตักเตือนประชาชนแหน่ บ่แม่นสิจับปรับอย่างเดียว เมื่อไงมีเจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งย่างไปรถผม ว่ามาบอกกันว่า มีรถมาใส่ส้นท้ายรถ พี่ครับอีซูซุสีขาวพะนะย่างไปเบิ่งหั่น สิเบียนกับสิเบียนประเด็นให้จังใดผมบ่ทันไปเบิ่งครับรถผมแหละจอดอยู่ฝั่ง มีเจ้าหน้าที่ย่างไปเบิ่งแล้วครับเบิ่งหั่นย่างไปฟังพุ่นแล้ว นะครับรถผมจอดอยู่ฝั่งพุ่น150 เมตร
สร้างโคตรตัว
ฮะ
ได้ก็ดีเลยภาพหลายก็ดีอยู่
แม่นบ่ ตั้งแต่โดนอยู่ที่หัวหน้าตั้ง
ตามไปรถแล้วมันตั้ง2
เตี้ย
ชั่วโมงเนาะ
อ๋อ
ว่าตั้ง2 ชั่วโมงเนาะ
ครับ ตั้งดีก็เฮ็ดไปครับชื่นพูดเฮ็ดดีก็เฮ็ดถูกต้องก็เฮ็ดไปครับชื่นชมครับผม
มันก็ถูกต้องไปแล้วมันก็ถูกต้องเลย
ครับ ทำหน้าที่ภายหน้าที่มันครับเจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่ไป
ถูกต้องว่าแต่มันก็
บ่ก้าวก่ายกันเนาะครับผม
พักเที่ยงเลยเจ้า
พักแล้วครับผม
มาถ่ายรูปแล้วตามมาทางแล้ว
ยังก่อนมาได้ไหมหัวหน้ามาบอกไหมกันนะ ผมฟ้องไหนผมเกินหมดนี่นี่มาเบิ่งนั่นน่ะเฮ้ยตามภาษาคนบ่พ่อพะนะโอ้ยเงียบไหล มาพี่มาพี่มาเว้ากันดิ เก็บแล้วครับเก็บแล้วละ เฮ็ดดีก็ชื่นชมครับ ตำรวจดีก็มี บ่ได้เหมารวมครับ คนดีบ่ย้านย้านแต่คนชั่วครับ ย้านแต่ความชั่วของเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดบ่ดีก็ เบิ่งเอาครับ แน่มีการถ่ายรูปอีก ชัดบ่หัวหน้าชัดบ่ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ครับบ่ผิดกฎหมายครับ ว่าเราบ่ได้ไปก่อกวนเพิ่น บ่ได้โทรมาอีก ครับผม กำลังกลับครับ เป็นหยัง ออกมาแล้วออกมาแล้วไกลในเมืองแล้วครับ ครับรอบบ่ายยังเอาทันเดียวมันบ่พอติเป็นหยังย้อนติ อดไว้เอา ครับ โอเค โอ้ ครับ เฮ็ดประกันไว้หลายบ่ล่ะ เฮ็ดประกันไว้เด้อ บ่แล้วบอกว่าของเฮียเราก็ ยกไปไว้โตเฮียไหมเพิ่นบ่วางได้ไหมมีแต่พี่นกอยู่บ่คือว่าสิโทรบอกกันซั่นน่ะ โอ้ย ครับ ครับแม่ข้างนอกโทรตามรถ เก็บแล้วครับเก็บด้านแล้ว ครับผม
เป็นน้ำใจน้ำใจไม่เป็นไร
อ๋อครับผมขอบคุณครับครับผม
พี่มีสิทธิ์ถ่ายมีนั่นไม่เป็นไรครับพวกเรา
อ๋อครับก็เราต่างคนต่างทำหน้าที่ใช่ไหมเจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่ไป
ครับ พวกเรา
ก็ไม่เป็นไร
ปฏิบัติตามสามารถตรวจสอบ
ครับผม
เวลาที่เราตั้งจุดตรวจเนี่ยสามารถที่ตรวจสอบในระบบ
ครับ เดี๋ยวไม่เราไม่ได้ตรวจสอบแต่เราดูครับผม
ไม่มีในระบบของ ที่มาตั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็รับทราบนะครับจุดนี้เราก็ลงไว้ก่อนเรียบร้อย
ครับ ครับผม ครับผมครับผม
ถึงจะมาตั้งนะครับตั้งเราก็ตั้งตามกำหนดเวลา
ครับผม
นะครับก็ช่วงนี้มันก็ มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่นะครับ
ครับ
ทั้งมีการ ปล่อยให้ คือโรงงานที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
ปล่อยให้คน กลับภูมิลำเนาหรือแรงงานต่างด้าวผ่านเข้ามานะครับแล้วก็ทั้งตรวจสอบเพื่อเร็วๆนี้แล้วก็สามารถตรวจยึดอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนด้วยนะครับเป็นการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็กวดขันวินัยจราจร
ครับ
เนื่องจากนะครับจังหวัดมหาสารคามของเรานี่อุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะนะครับ
ครับ
เดือนนี้ก็เสียชีวิตไป4 ราย 5 รายแล้วนะครับผู้บังคับบัญชาก็เล็งเห็นความสำคัญก็ให้ตั้ง
ครับผม
กวดขันวินัยจราจรนะครับเพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการ
ครับผม
ขนย้ายแรงงานต่างด้าวนะครับ
มีไหมครับสาขามีมาไหม
มีครับมีเพราะว่าตรงนี้ตอนเช้านะก็มี
แรงงานมีอยู่ใช่ไหม
อยู่ที่ใกล้ๆกับศาลากลางตลาด ตำบลแวงนางก็ ม
ตีลาดน้องแวงใช่ไหม
แจ้งเข้ามาครับมีอยู่ครับมีนะครับแรงงานต่างด้าวก็เข้ามานะครับ
อ๋อ ครับผม
เพื่อป้องกัน การแพร่ระบาดของโควิดนะครับเราก็ไป
ครับ
เป็นหน่วยงานที่ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะพี่นะ
ครับผมได้ครับ
พี่ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับผม
ขอโชคดีครับพี่
ผู้เว้าดีเพิ่นก็เว้าแล้วครับแต่ว่าผู้เว้าบ่ดีก็มีแต่ว่าบ่ได้ยก บ่เหมารวมครับผู้ดีเฮาก็ยกย่องครับผม ทำดีทำไป ผมก็สิกลับกันครับมีคนโทรตามแล้ว นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเจ้าหน้าที่ครับเพิ่นเห็นผมมายืนถ่าย อยู่เพิ่นยันฮ้อนแดดยันนั่นมา เลยเอาน้ำมาให้กิน แต่ก็ขอบคุณนะครับที่มีน้ำใจกับประชาชน แต่ว่ายามเขียนใบสั่งบ่เห็นมีการ เปรียบเทียบไอ้หยังก็ ว่ากล่าวตักเตือนครับบ่มี นั่นคือเป็นผู้ควบคุมด่านครับบางหัน ตอนกลางคลิปที่ผมถ่ายน่ะมีเจ้าหน้าที่ว่ามาบอกกันแจ้ง บอกกันว่ารถคันขาว อีซูซุสีขาวทะเบียนบย8487คือเป็นรถคันของผมขับครับว่ามีรถมอไซค์ส้นดาก ส้นไทยพะนะ ให้พากันไปเบิ้งพะนะ ที่เบี่ยงเบนประเด็นให้ผมขามมาบอกจังได ผมก็หูจักอยู่ผมเห็นครับผมเห็นเจ้าหน้าที่มาผู้หนึ่ง ย่างขามทางมา อันตำจนดากบุ่มปานนั้นไปบ่ได้แล้วครับมอไซค์ เก็บกับข้างเหลียง นี่รถครับรถผม เห็นแล้วครับ เป็นการเบี่ยงเบนประเด็นนะครับ มีการว่าบอกกัน ว่ามีมอไซค์ส้น ดากรถปิกอัพคันสีขาวอีซูซุสีขาวบย8487เป็นรถของผมครับเขาเห็นผมยางลงจากรถคันนี้ยางข้ามไป เพื่อที่เบี่ยงเบนประเด็นนะครับให้ผมหลงกล บ่หลงครับบ่หลง พอดีผมมาได้ส่งของครับเห็นผ่านมาพอดี นี่เจ้าหน้าที่บางนายครับที่บ่หวังดีครับเฮา ค่อยที่ มีอารมณ์อยู่เรื่อยเห็นกล้องครับมีอารมณ์อยู่เรื่อย เป็นบางนายครับเป็นบางนายบ่หมหมดทุกคน บางคนเพิ่นก็ดีมี อัธยาศัยดี เว้าดี มีเหตุผล แต่ว่าบางคนบ่มีเหตุผลครับเห็นกล้องฮ้อนอย่างเดียวหัวฮ้อนครับเห็นกล้อง ใส่อารมณ์ขึ้นมีอารมณ์ ผมบ่เข้าใจกันย่านหยังกล้องตอนนี้ถูกต้องก็เฮ็ดไปอะครับ จำเป็นต้องย่าน ปืนอยู่แอลเจ้าก็มีเจ้าสิย่านเฮ็ดหยัง ประชาชนบ่มีอาวุธอะย่านเฮ็ดหยัง ครับแล้วครับเดี๋ยวผมขอ สวัสดีอีกทุกๆคนอีกเทื่อนึงนะครับ ที่เข้ามาชมมาเบิ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม ผมสักกลินศรีเมืองเดชครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ